สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่ฮักแพงทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้สาวโบ ก็มีภารกิจอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยกับสาวขาย สิไป พุ่นแหละทางนาของไผ่พู้น สิไปถามเบิ่งเพิ่นเนาะว่า พอดีพุ่นแหละ แม่ฮักทางต่างประเทศพู้น แม่นวลเนาะ เพิ่นอยากอัน มีจุดประสงค์เพิ่นอยาก รู้ว่าในวัดบ้านนาคองไผ่นี่ มีมีใดมีน้ำใช้บ่เนาะพี่น้องเฮาก็สิไปถามเบิ่ง พ่อบ้านเพิ่นแล้วก็ไปถามเบิ่งในวัดนั่นแหละว่า มีน้ำใช้หรือบ่มี คันบ่มีใดใช้ในวัดได้ว่าก็เพิ่นก็สิ บริจาคเข้ามาช่วยเหลือเนาะเพิ่นสิถังก๊อกน้ำให้ เฮาก็เลยสิไปถามเบิ่งรายละเอียดเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันว่ามีแท้หรือบ่มี ไปลุ้นนำกันไป
ปิดบ่
ไปเลยพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวเฮาสิพาไปบ้านนาของไผ่เนาะ พุ่นแหละไปเขาไปเฮือนพ่อบ้านพุ่นแหละ บ้านบ้านนาของไผ่ทางใด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งไปถามเบิ่ง
ไปหน้าของไผ่ป้า อ้าวฮอดบ้านนาของไผ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง
สิไปเฮือนพ่อบ้านใหม่
กำลังฮอดบ้านนาของไผ่กำลังสิฮอดเฮือนพ่อบ้าน
ตอนนี้เฮาก็ สิไป เฮือนพ่อบ้านก่อนเนาะ
เฮือนพ่อบ้านก่อน
เฮาสิไปหาพ่อบ้านก่อนว่าพ่อบ้านอยู่บ่
จ้า เจ้าพ่อบ้านมาอยู่เฮือนประจัก
คือหลอกกุญแจเฮือนวะ
แต่เก่าแล้วก็อยู่อยู่นะ อ่าฮอดเฮือนพ่อบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แน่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 
ปากแต่คือตายเนาะบัด ฮะ พ่อบ้านไม้อยู่บ่เนาะหลอกเฮือนได้อีห่า
หลอกเฮือนบ่ อ่าพ่อบ้านบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิลงวัดเพิ่นลงวัดเดี๋ยวนี้ สินำลงไปวัดก่อน
นะก็สินำพ่อพ่อใหญ่บ้านลงวัดเนาะพี่น้อง
เออ
<laughs> ไปทางใดวัดเขาทางใดฮะ
เนี่ยลงนี่
เขานี่ได้บ่
พุ่นทางเขาว่าค่ะ
นี่ทางเขาวัดพี่น้อง
นี่ทางเขาวัดบ้านนาของไผ่พ่อแม่พี่น้อง
เอ่อโรงเรียน โรงเรียนติดกับวัดเนาะ
นี่ก็คือโรงเรียนของอันบ้านนาของไผ่โรงเรียนติดกับวัด
ก็กำลังสร้างวัด
อืมน้องสาแถวนี้น้ำแห้งไปเลยเนาะปีนี้
นี่คือผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
อืมมีผู้เฒ่าผู้แก่มีแม่ออกเป็นต้นก็จะลงมาเฮ็ด
อ่ะซนซนมาทางพี่เด้อสิสัมภาษณ์เด้อ
มาเฮ็ดวัด
ตอนนี้เข้าก็ฮอดวัดเรียบร้อยเนาะ
มีฮอดวัดบ้านนาคองไผ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง จึงลงมาครับ บ่ทันหยุดเด้อเฮ้ย
ใช่เนาะพ่อบ้านไม้อยู่อยู่บ่
อยู่ไหนบ่
พ่อบ้านไม้อยู่อยู่ อ่ะให้ลงมาซะก่อนพ่อบ้านไม้นะลงมา
พ่อบ้านนะลงมาลุมพี่ได้พ่อบ้านนะ
มาฮอดนาคองไผ่พี่น้องแต่ว่าผู้พ่อบ้านก็อยู่เทิงผู้ เพราะว่าเขาเจ้าสร้างบ้านเขาเจ้าสร้าง หอแจกเนาะพี่น้องหรือว่าโรงธรรม พุ่นแหละอ้าวผู้ใหญ่บ้าน ลงมาพี่ก่อนเด้อ
ว่าแล้วยังได้น้ำอยู่อยู่
อ้าวสบายดีเอาเอา
สบายดี
ไปเลยบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อ่าสบายดีอ่ะโยมมือผมกันที่
ย่อเลยเด้เมื่อกี้
<laughs> ย่อแล้วดิ
อ่าสบายดีอ้าว
ย่อไป
เอา
แล้วตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วเนาะมาฮอดผู้ใหญ่บ้านเนาะเสือลายๆนะนี่ก็เฒ่าแก่แนวโฮมบ้านพี่น้องเอ้ย
อ่า
นี่แหละเทิงครูบาอาจารย์นำมาฮอดมาถึงแล้วก็อาฟังจากปากเพิ่นว่าในวัดนี่
เว่าโลดผมว่า
มีได้น้ำบ่มีน้ำใช้บ่หรือบ่มีเนาะอ่ะ
มานั่งเว่าโลดนะ
ผู้ใหญ่บ้านเฮาก็ยับเข้ามา
เออเห็นมานั่งเว่าโลดเจ้านะ เจ้ามีได้ก็เว่าโลดเลย
กดหัวบ้านออกในบ้านนั่งของไผ่ในน้ำเนี่ยก็บ่มีในวัดน่ะนะ
เออ
แล้วก็การสมใส่กับสมใส่ของโรงเรียน
โดย โดย
ว่าเขาก็ดึงจากหันมาเพราะว่าวัดเขามันก็คือว่าวัดตั้งใหม่แล้วยังบ่ทันมีหยังกำลังสร้าง
สร้างใหม่เนาะ
โดย
อืมสร้างในน้ำก็บ่มีหยังก็บ่มีก็อาศัยจาก
สร้างวัดใหม่
แผนกอื่นก็แผนกอื่นเนี่ยคือว่าของโรงเรียนเขา เอามาซอยมานี้ดึงมานี้ก็ใส่เขาเขาก็อยากใส่อยู่
โดย ก็คือใช้น้ำของโรงเรียน
ใส่น้ำของ
แม่น
เออ
โดยโดยโดย
โรงเรียนเนาะ
ใส่ของโรงเรียนนั่นแหละ
โดยใช้ดำโรงเรียน
ในวัดนี่แม่นบ่มี
แม่โมมีในวัดนี่
ยังบ่มีแล้วในวัด
ขาดคืน
โดย
ยังหลายอยู่ในวัดก็ได้มันบ่มีมันขาดมันเกินน่ะ
ก็คืออยากให้มาช่วยเหลือเนาะเรื่องอ่าทางน้ำให้เนาะ
แม่น
โดยโดย
สบายดีนะ
เจาะเจาะนะผู้เข้าไปทางผู้เด้อ
มานั่งพี่
เข้าไปผู้
มาทางหน้าพี่
เข้าไปทางผู้แม่เฒ่า เข้าไปให้เพิ่นเห็น เพศยิ่ง
ไปแล้วบ่ เอามาแม่มาพี่พี่พี่
เอา เพิ่นก็อยากให้มาซอยเรือเนาะ
ซอยเรือนะสร้าง
เพิ่นว่าให้ไปถามเบิ่งเพิ่นว่า
สร้างวัด
ไผสิบ่อยาก
มีอะไรบ่
ใหม่
ได้เนาะ
คือบ่มี
มันก็จะได้แหล้วคันมีผมมาซอยเรือก็จะได้แล้ว
ได้ยินว่าบ่มีเพิ่นว่าคันว่าบ่มีแล้วเพิ่นสิมา
ผู้ใด
น้ำ
ทาง
ไปแว่เฮือน
มัน
ให้เพิ่นว่า
พ่อบ้านน่ะบ่เห็นพ่อบ้าน
เออ
โอ้ยผมว่าลงวัดกูมือผมว่าลงวัดมือ
นี่แหละพ่อบ้านมาเฮ็ดวัดพี่
ได้
เฮ็ดศาลาพี่
มาเห็ดอันนี้แหละ
เออ
แต่น้ำนี่ก็ยังบ่พอแล้วได้ใส่
น้ำมันก็ยังไรบ่พอนะบ่อนไซมันไก่
ไรบ่พอน้ำซ่า
โอ้ยพอจอ
มันสร้าง
เพราะอาศัย
มันไก่น้ำมัน
ยจอย
เพิ่นอาศัยน้ำโรงเรียน
ก็คอย
อืม
อืม
คำว่ามีผมมาซอยเรือก็สาธุแล้ว
อืม
เออสาธุเพราะการสั่งสาใหม่น้ำก็บ่มีในวัดนี่น่ะ
โดย
วัดก็ฮักกับไม่
โดย
เออวัดวัดสร้างใหม่
บ่ อันใดก็
บ้าน
โดย
ไม่
กับบ้าน
มีแต่แนวบ่มี
หมดเนาะ
น้อยนางเอ้ยบ้านกับบ้านน้อย
แนวขาดเคินนะ
โดย
อืม
มีแต่แนวขาดแหละ
อืมคันว่ามีผมมาซอยก็สาธุแล้ว
เออ
ใจซอยบ่ได้ซอยโค้งหลังคาบ่ได้แห้งก็ดีแล้วก็ซอยนั่นน่ะ
อืม อืม เออ ซอยแล้วก็มัน
แต่ว่ามันก็บ่ทันแล้วนั่นแล้ว
สาธุแล้วคันมีผมมาซอยหั่นนะ
หลายสิ่งหลายแนวได้นาง
อืมเพราะมันขาดเคิน
ยังอยู่ได้ยังแปดยังหักก็ได้ได้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นี่ยังอีก
อยากได้อยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่แต่บ่มี คำว่ามีผมมาซอยอะไรดีแล้วลอยเอ้ย
โดย
อืม
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกเอ้ยนวลเพิ่นอยากมาซอย
เออมาซอยก็ดีแล้วเออ
เพราะว่าจะให้มาซอยโค้งหลังคาเนี่ยผม
นวลเฮานี่บ่โอ้
เออนวล
อเมริกานั่น
ยสาธุเด้อเออ
เฮานี่แล้ว
นวลเอ้ยมาซอยเลยเด้อมาซอยนาบาวเนี่ยเด้อเออ
อ้าว อ้าวว้าวว้าว
เออ
เพราะว่ามันบ่มีในบ้านนี่วัดนี่วัดสร้างใหม่น้ำก็บ่พอใช้เครื่องยังบ่พอใช้ถ้ามีหยังก็มามาช่วยก็ดีแล้วลูกหลานมาช่วย
เออ
เพิ่นว่าให้มาถามให้แน่เพิ่นว่า
มาถามมาช่วยก็ดีแล้ว
มันอยู่เงินไม่ค้าแห่งได้เงินอเมริกาเนี่ย
เออเงินอเมริกาเงินฝรั่งให้ยังได้แล้วเออ
มันได้หลายแล้วมันยังเนาะวะ
เออ อันนี้เด้ให้ให้ให้หาเลยลูกหลานถ่ายทำให้เลยเด้อ
ไป
ถ่ายแล้ว
ถ่ายไปให้เขาเห็น
ไล่ไปให้เบิ่งโลดอืม
อืม
ถ่ายแล้วตอนเขามา
เพราะมันบ่มีอีหลีในบ้าน
ได้เนี่ยว่าเป็นไปได้ได้โค้งราคาไปแล้ว
แม่นแล้ว
ปีนี้บัวมันพระมันก็ตากฝนมาสองปีสามปีนี่แหละสองปีแหละบานประตูบานวงกบมันก็จะเปื่อยหมดแล้วมันมีแนวมุง
พ่อบ่ต้น แนวต้นข้อบ่น้ำพี่น้องลูกหลานมาช่วยก็ดีเนาะ
ก็ดีแล้ว
เออดีแล้ว
อยู่เมืองนอกเมืองนา
แม่แต่ว่า
เออ ให้บุญค้ำน้ำสู้จะเลยอีหล่า
ถูกเขาไปทางใน
พ่อละบ่
เขาไปทาง
มาพี่ทางหลังบ่เห็น
อ้าวทางหลังบ่เห็นบ่
โอ้
บ่เห็นแล้วอ่ะ
เฮานั่งอยู่นี่บ่เห็น
พี่
คือบอกหวย
เห็นแต่ผู้นั่งอยู่ทั้ง
มา
คือบอก
พุ่นแล้ว
ทางนี้พี่
หวย นาง
โอ้ยมาหา
คือบอกหวย
เออ
ยาพอ
มาหาพระอาจารย์
พี่
อาจารย์น่ะ
อันนี้คือเจ้าอาวาสของวัดเนาะพี่น้อง
ภาษา อืม
เพิ่นผู้มาภูมิมาภาษาซา
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนี้เพิ่นพาชาวบ้าน สร้างพัฒนาวัด
นาเข้าไผ่
นาคองไผ่
เมืองชัยโพธิ์ทอง
โดย
ว่าไปเลย
อ่าแกงสวรรณเขตจบบ่ อ้าวว้าวดูแม่ใหญ่สองคนนี่สองเถานี่
ว่าได้ไรเนา
บ่ได้แม่
เออ
ขอเขาน่ะ
ะ
อ้าวว้าวยังน้ำลูกน้ำหลาน
ขอ
พ่อไปแล้ว
ขอเงินขอคำแล้วมาสร้าง
เออ
เออ
วัดใหม่เฮานี่แห
ขอ
พอ
ล้วบ่ทัน
มา
น้ำจิตน้ำใจ
มีวัด
ขอเออ
แล้วนางเอ้ยมาสวยแน่
มาสวย
บ้านน้อยมันบ่มีเงินมีคำนี่แหละถูกยากปากมอง
ขอน้ำจิตน้ำใจ
พอน้ำจิตน้ำใจน้ำ
หากลักๆก็คือเพิ่นสิมาซอยกันทาง
ลูกน้ำหลานนี่
คือเพิ่น
สร้างให้
แหล้ว
คือเพิ่นสิมาถอยทางทางคันว่าอันอื่นเพิ่นสิซอยใหม่น่ะก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
เออ
นี่นี่ใจเพิ่นอยากมาถอยทางสางฟังเว้านี่
เพิ่นพอมีใจอยากเออ
ทั้งทางสาง
ใจเพิ่นน่ะอยากมาซอยทางช้าง
เอ
ของว่าบ่
อ
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
มีน้ำใช้
แล้วมันแห้งบ้าน
สาธุแล้
ทาง
เพิ่นเห็นป้ากงไล่สดลงเงินเฟซว่าบ่มีน้ำ
เออแม่
เพิ่นก็เลยอยากมาซอยทางสร้างให้
มันก็ดีแหละเขามา
จะลอยจะลอย
มาทางสร้างให้เนาะ
สร้างน้
อ่าซุมเจ้าอันมาอันนี้ก็ให้ซุมเจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้ออีนางเด้อให้เจ้าห่างเจ้ามีให้เจ้าร่ำเจ้ารวยแหล้วเห็ดหยังก็ดี
มา มาบ้านนี้จะมาเบิ่งวัดหน้าของไผ่นะตั้งใหม่
ปีนี้ว่าสิมาปีนี้ว่าสิมาบ่ได้มาปีมันติดโควิดเลยบ่ได้มา
แม่นแล้วแม่
มาบ่ได้
อืมเพิ่นมาบ่ได้
มาช่วยมันก็ดีแล้ว
ได้เนาะ
ก็นี่แหละทำมีผู้จักสู้
ดีแล้วเนาะ
เออช่วยกันสร้างสาพัฒนาเนาะ
ก็มีแต่เฮาสิเว้าสู่เพิ่นมีแต่
เออ
มีแต่
บอกเพิ่นไปแล้วก็สิให้รถทางสางมา
เมื่อ แล้วก็ให้รถทางสางมา
ทางวางได้หาหมง
แล้วแต่พ่อบ้านเนาะตอนนี้สิทางวางได้กะ
ให้เขาเจ้ายามหาน้ำ
เออ
บ่ยากเนาะมา
มีคูหมองได้อีหล่า
บ่
เออน้ำบ้าน
มองน้ำของไผ่โน่นอยู่ข้างหน้ามืด
น้ำบ่อึดได้ล่ะ
ทางมันง่ายนะบ้าน
ปลากลุ่มสุ่มเย็นเนาะ
ปลากลุ่ม
มันโน่นอยู่มันโน่นมันโน่นมันมันทำ
งัวกับขนาด
ป่าตัวมอมเขาว่าตัวมอมตัวหมา
ตัวมอม
วัด
เป็นยังเป็นยังคือบ่เอาเป็นหนักเป็นอัน
น่าก็ลองไปก่อนลองไปเรื่อยๆเอออันนี้มีสองโต๊ะอยู่นี่
สัญลักษณ์คือตัวมอม
เออตัวมอมมันก็ยังยังตาภาพชิ้นใช้ใช้เบิดนะประเทศไทย
อ๋อ
นี่มีรูปตะพามสินชัย
เพิ่นยังอยากขอความช่วยเหลือหลายเนาะเรื่องเรื่องหัวคำแพงบ่
เออหัวนี่หัวนั้น
นี่ แพงมีแต่ลักมีแต่ไม่เห็นเท้า
แต่ว่ามีแล้วเสาปูนเนาะคันแม่นก็มีแต่บล็อกมาก่อ
มีแต่บล็อกแล้ว
มันก็ยังร้ายแล้วหมดเลยมีหัวมีห้าว อันนี้อันนี้สินชัยใช่ไหมครับ
สินไซ
สินชัยยิ่งหยัก
เอาคนไปให้มันเห็นรูปเห็น
โดย
อยู่นะของไผ่นี่ปราบม่านปราบยังนี่
โดย
เออเป็นได้มาปั้นมาสั่งให้ก็มีพระอาจารย์นำผ้าแหละครูบาจอยเป็นผู้ผู้สร้าง
พระใจ
เอออันนี้อันนี้อันนี้สภาพมัน
พาม
สภาพเผาพายทุกเงินทุกทอง
สู้สุกบ่
ทองดีห้าได้ตาภาพเผาหาเงินหาทองพอมีแพ้บุมีโชคมีวาดชนะขามาคอนำตาภาพโคสุโคลา
มีแต่วัด
ทงไงเด้เป่าเงินใหญ่
หน้าของไผ่แล้ว
อยู่หน้าของไผ่ตาภาพแต่ละวัดบ่มีดอกมีแต่วัดหน้าของไผ่แหละตาภาพ
โดยอ่ะอย่าง
ตาภาพคนเดียวเอออยู่นี่ไปไปพูดไป
ฮะ
หาพื้นไปดังก่อนบ่มี
นี่
อ้าวอันคู่บ้าผักในนี่บ่
วัดยาคู่เลยบ้านจังใหม่
อันนี้คือกุฏิยาคู่บ่นี่นะ
เออ
กุฏิครูบาอาจารย์เพราะว่า
เพิ่นมาตะเวียงมานอนอยู่นี่
มานอนอยู่นี้กับบ่แล้วกุฏิก็ทำนี่แล้วของบ้านบ่มี
อืม
คำนี้บ่ได้มีน้ำใจศรัทธาสวยสร้างกุฏิสวยสร้างเพราะได้เพิ่นนอนกะ ก็เชิญมาสวยเป็นเจ้าภาพเจ้าทานกันเออนี่แหละกุฏิคือเห็นนี่แหละนี่มันบ่แล้วบ้านบ่มีนี่อืม
หามาช่วยกันนี่แหละ มันมาสุนาก็มาแวมา
เออมาสุนามาสวยก็ได้นี่นี่กุฏินอนก็เบิ่งนี่แหละเบิ่งกุฏินอนซ้ำ
กินมาทานน้ำ
<laughs>
ซ้ำคอกไก่เขายังไม่สั่นแล้วบ่มี
โดย
เออแต่ว่าใจเพิ่นอยากสร้างสาพัฒนาเออผู้ใดซอยก็สาธุแล้วสาธุบุญคำนำสู้
โดย
โอ้
เด้อผู้ใดมาซอยก็ได้
มันก็ยัง ก็ยังมี
อืม ให้
นี่ก็คือ
วาสนาอยู่
เมืองวาสนา
กุฏิที่
ได้มา
ร่วม
ยาคู
สร้าง
กันอืม
นอนหรือว่าผักเนาะ
เออบอนครูบานี่ผักเศร้ากับซับนี่แหละไอ้น้องเอ้ยผู้ใดมาช่วยก็สาธุให้มีอายุมั่นขวัญยืนหาเงินหาทองก็ของดีหาได้อืม
โดย
อายุดีไม่ให้ให้โชคให้ลาภผู้หาเงินหาทองทางพุ่นก็ได้
นี่น้องสาเพิ่นนี่ น้องสากันน้อยๆเพิ่นได้จกไปถมนี่แหละ
เออ น้องสากันน้อยๆ อืม
ถมมาแจกได้เท่านี้
อันนี้อันนี้นี่
งูสว่าง
งูสว่างอันนี้
งูสว่าง
อันนี้งูสว่างแล้วก็ หุพระ
โดย
อันนี้งูสว่างหุพระเพิ่นมาปั้นในน้อง เออ นี่แหละอันอยู่วัดนครไผ่อันนี้นะกันเลย
ไป
เมืองแซ่บทองแขวงสะหวันเขตมีงูสว่างเออแล้วก็มีพระ
ได้เดินวัดนะ
เออ
ได้
เพิ่นตกน้องน้องก็น้องน้อยๆอืม
เดินวัด
โดย
เพราะว่าเพิ่นมาสร้างให้ในนี่ อันนี้เนี่ยนะนางเทวดาเด้อเทวดาเด้อนี่เด้อ
เทวดาผู้ปกปักรักษาบ่
เออเทวดาผู้ปกปักรักษาเทวดานี่นั่นมาถ่ายเอาโลกเทวดานี่ก็ได้
โดย
นี่พระกระตุก
อันนั้นได้สัตว์อิหยัง
ตูบ
อันนี้
หั่น
เย็นเพิ่นนั่น
อันนั้นก็ กุฏิยะคู่นี่ก็ได้
อ๋อ
มันลงมาแต่เวียงมันเต็มหมดเลยนี่
น้อยๆบ่แล้วจังมาถ่ายเอาอีกกุฏิยะคู่ถ่ายเอาในเทวดานี่ก็ได้
เออ
อืม
มันมานี่
อยู่นั่น
ออกมาลูกออกมา
มันฮ้อนเพิ่นก็พักผ่อนนี่
ฮะ
ออกมาครับ
เอออันนี้บนเพิ่นพักผ่อน
อย่าไปแค้นนะหันฮักนะหันมามาไว้
อันนี้ก็ กุฏิผักเศร้าตัวนี้ผักเศร้านี่
พวกมา
แต่มัน
อ๋อ
แต่เวียงนี่แหละยามบุญ
มันบ่แล้วเนี่ยแบบเดียวนะของของพุทธบ่แล้วก็เบิ่งที่ละพุทธน้อยๆ
เนาะ
วัดไหมจังหวะ
อืม วัดไหม
สร้างตัว
แต่ว่า
โดย
นี้ก่อนเพิ่นว่า
ผู้ใดมีน้ำใจศรัทธามาช่วยสร้างช่วยสากาสาธุอืมให้บุญคำนำสู่ผู้ใดมีใจจะซอยอันนี้นั่น
โดย
มาช่วย
วัดตั้งใหม่บ่มี
ทำบุญนำกัน
แต่ว่าอยากสร้างศึกษาอยากพัฒนาอยู่แล้วแต่ว่า
โดย
เกิดชาติหน้าก็มาร่วมกัน
บ่มีทึนฮ้อนบ่มีแต่น้ำสิใช้ยังบ่มีแล้วข่าวว่าลูกหลานมาซอยไอ้น้องพอได้มีน้ำใจซาจากซอย น้ำไหนก็ดีแล้วสาธุให้บุญมั่นขวัญยืนให้มีอายุมั่นขวัญยืนขอให้อยู่ดีมีแห้งอืมให้เป็นหก
โดย อืม
หาเงินหาทองให้ได้ให้โชคให้ลาภให้มานคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองแหละอืม
โดย โดย
หาเงินไหลน้องทองไหลมาหลังมาโฮมเจ้าแหละปรารถนาเอาเงินเอาทองให้ของนี้หาได้อืม
โดย โดย
การต่ำไม้หรือไผ่แนวใดก็ได้ง่ายบ่ได้ซื้อแม่นสิซื้อหรือขายสิทำการก่อสร้างให้มีลำต่ำอย่ามีลำต่ำถอย
สาธุฟังเอาเด้อพี่น้อง
เออคันเจ้าเลี้ยงลูกน้อยให้บอกง่ายสอนพังคันเจ้ามีงัวมีควายอย่าสุกแข็งดังดื้อ
ม่วงงาบักม่วงก็ได้ลูก บ่ทันเป็นหมาก
คันเจ้าไปหาซื้อทางไกลให้ได้ค่าเด้อขายให้ได้ราคาซื้อให้ถือแท้ๆอย่ามีได้ขาดขึ้นพี่น้องเอ้ยขอให้เจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนมีอายุ
สาธุ
นี่
วันโนสุขังพลังเด้อสาธุผู้ใดมาช่วยสาธุเอา
สาธุ
นี่มายืนกกม่วงน้อยนี่
สาธุ
เออ
แล้วนี่สิมุ่งมัน
อันนี้แต่บ่ทันแล้วการใช้เอ้ยที่ไหนบ่ทันแล้วแล้วบ่เพิ่นอยู่นี่ก็ได้
อืม
เออเป็นหยังจะห่อห่อเพราะว่าเพิ่นสั่งสาเพิ่นเทปูนเทิงยืนยันน้ำปูนตกใส่นะแล้วจังสิเผยออก
เป็น เป็นหยังคือมาสร้างไว้หลังวัดคือบ่ไว้ทางหน้า
ฮะ
เดินห้อม
เออ
เดินห้อมใส่ในนี้
โดย
เออเอา
ยังพาวันเกิดเพิ่นยัง
ไป
เออ
อยากสร้างมันเอาบ่ทัน
พระวันเกิดอยู่ไปนี่
อืม
บ้านงัวควายเสียบ่นั่นน่ะนี่อืมบะหาเงินหาทองบ้านแม่เจ้าธรณีเออธรณี
โดย
ก็
เป็นเป็น
ก็
ฮะ เอออันเท่านี้เพิ่น เพิ่นบ้า
องค์ใหญ่เนาะ
พระใหญ่กะห่อเพิ่นเมียนเพราะว่าเพิ่นสร้างศาลาหนึ่ง
โดย
ลูกหลานไปหาไปเฮียนบ่หาเงินหาทองก็มาบ้ามาบ้ามาวานได้อยู่นี่ หาเงินหาทองหาเงินหาหาเรียนอันนี้มาบ้าได้หลายคนอยู่แล้วเออ
โดย
เป็นภาษา เอามาพวกนี้นะท่านชูยังจะนะ ผู้ใดอยาก นี่แหละ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
พระประธานองค์ใหญ่ ที่สุดเนาะ
เออบ้ายังนี่นะเอองัวควายเสียยังเสียกับมาบ้าเพิ่นก็ได้บ้าไปหำไปเฮียนก็ได้เอออันนี้พระประธานนาคองไผ่
โดย โดย
ศาลากับพระท่านแล้วเด้
โดย
อ่าถ้าผู้ใดมีน้ำใจศรัทธามาช่วยก็เชิญเชิญมาช่วยได้นั่นนั่นแหละเด้อ
โดย เบิ่งพี่น้องเพิ่นพากันหาวหันสร้างวัดสร้างวาเนาะพร้อมเพรียงกันญ้อน อยากได้ มา สร้างวัดวาอารามเนาะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องพากันสร้างเองเทิง ลูกบ้านและก็นายบ้าน พร้อมหมดพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาคองไผ่และก็ครูบาอาจารย์พากันสร้างเนาะ คันสิเอาเงินไปจ้างสร้างก็บ่มีเนาะพี่น้องเพิ่นชาวบ้านเพิ่นก็เลย พากันร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดเองเนาะ ทางครูบาอาจารย์ ก็ ก็มาสอบถามเฒ่าแก่แนวโฮมเพิ่นแล้วเนาะ พร้อมครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่บ้านตาแสงก็เพิ่นก็ว่า บ่มีอีหลีน้ำใช้ในวัดวาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง ก็คลิปนี้สาวโบก็สิอำลาพาจากลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมก็กดไลค์กดแชร์ให้สาวโบแหน่เด้อพี่น้อง ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วสบายดี